นำจุดเทคนิคหนึ่งตำแหน่งเคลื่อนไปสองตำแหน่งก็คือหารด้วย เจ็ดจุดห้า คูณเท่ากับสองคูณสามสองบวกห้ายกกำลังเก้านำจุดเทคนิคหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ใส่ตำแหน่งอื่นๆ
มันดูแปลกมากอย่างเจ้ากดเทียบกับลาเซล แต่ก็มีนักคณิตศาสตร์วันนี้ เขาเรียกว่านอนไม่หลับทั้งคืน
เออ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  ไบรท์เธอเอาแม้อาหารเปียกของโซอีมาใส่ชามของฉันเหรอฉันกินอะไรไม่ลงเลย และก็เทแมลงวันให้ของวิทนี่ลงไปชามของฉันนะเธอรู้ไหมว่าฉันแพ้แมลงไง อ่าโอเค โอ้ไบรท์ชีวิตเธออย่างบทความนี้เกี่ยวกับการที่รัฐบาลในการสัตว์ลับๆ
อ้าว
อ่า เออ เดี๋ยวว่ามาดูนี่มากค่ะหนูจะสายแล้ว เออ สัตว์เหล่านี้มันเป็นสายลับด้วยเหรอ
You think about all the things that you love to do. It all comes true. You find a place you never knew where you're happy to just be you. We can be who we wanna be. At Littlest Pet Shop, you and me. We can be who we wanna be. At Littlest Pet Shop, you and me.
เฮ้ฉันเพิ่งได้ยินนางนายคนใดคนพี่บอกว่าสัตว์เลี้ยงถูกไม่ใช่เป็นสายลับหรือเปล่าพวกเขาบอกว่าสายลับนี่เป็นคนที่ถูกกดดันไม่เสมอ
นี่ ใครก็ตามที่อยู่นะ
และจุดนี้หรือยังไงถ้าเป็นจุดนี้ก็เป็นสายลับโดยสายลับ
ไม่ ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ
อืม นี่ค่ะ ข่าวดีทุกคนเรามีวันใหม่ที่แคมเปอร์และพบกับลูกเสือแค่สนุกดี
เฮ้ย
แค่วันที่ต้องพบวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าสนใจ ใช่สองตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งที่อะไรกันแน่
สนุกใจเนี่ย อืม
โอ้ วิกกี้เธอกำลังทำอะไรในห้องคณิตกันแน่เนี่ย ปล่อยให้เป็นชีวิตของเราสุขสมบูรณ์แบบก็พอ
พวกแกกันต้องรีบใช้ในการวันและในการกัดบริเวณในสัปดาห์ฉันจะได้ว่าพวกเขาส่งข้อความได้ว่าฉันและคณิตศาสตร์ของฉันแต่ไม่ต้องกังวลเลยนะพวกเขาจะไม่ต้องรบกวนพวกเธอผู้หญิง
มีอะไรอีก
โอเคนักคณิตศาสตร์นั่งลงได้และเราจะเริ่มต้นถึงง่ายๆกัน และไป
อื
เสื้อสเกิร์ตเนี่ยข้อมือเสื้อผ้าลดราคาวันหยุดออกไป
อ่ะฮะ เหมือนสิบห้า
อะไรนะ สิบห้าเหรอ โอเค ปัญหาต่อไป เล็บผ้าลัดนี่ออกกองกำลังจะเลิกกิจกรรมในวันที่สามของการลดหนึ่งวัน
ใช่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเหรอ บิกิตถูกต้องอีกแล้วเหรอเนี่ย ยัมมี่ บิกิตก็แค่ผ่านการตรวจสอบขั้นสุดท้าย แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาเก่งคณิต
โอ้ไม่นะ
เจ็ดหกหนึ่งสามหกเจ็ดสี่ เออดูเหมือนว่าแจ็คมันจะมีอาการสุดเครียด แต่ฉันคิดว่าเป็นนักกีฬามาก่อน ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเกินไปแต่ละวันนี้ ลงเข้าไปบานซะห้าห้า ห้า เอ๊ะดูเหมือนว่าเราจะต้องสละสิทธิ์ในการแข่งขันวันนี้ใช่ไหมหรือว่าหาคนได้ทางเทคนิคนี้เช่นกัน คุณนายมอ เดหนูทำวิกินให้วิทนี่กับเบต้านี่เหรอดูเหมือนว่าพวกเขาแค่นักเรียนคณิตศาสตร์ที่มีคะแนนสอบมาพิสูจน์ได้เลยว่าได้ดีใจมากที่เธอยังคงอารมณ์ในแค่วันเด็ก
ฉันรู้เลยว่าจะต้องยิงพวกเขายังไง พวกก็เป็นแค่รหัสและฝาแฝงเพื่อในการไขปัญหาคณิตเหล่านี้ เราต้องเจอกับพวกเขายังไง
ลูกสาวอยู่ที่ไหนจ้ามาทุกคนนายเธอพี่ ใช่เลย
ทำไมเราจะต้องถามกันลูกเสือว่าเธอจะทำอะไร
หรือว่าเราจะต้องปล่อยให้จินตนาการของเราเสเล่น ฉันไม่ได้เลยว่าเราเคยเจอกันแบบนี้ฉันคือเวนิพา เส้นทางกำมะหยี่ฟูฟู เธอคิดว่านะ บางทีอาจจะเป็นแค่คำรหัส อีกส่วนที่เป็นของเขาและก็เป้าหมายของสนอง
เข้าใจแล้ว สติกเกอร์ต้องติดไว้
ว่าไงฉันก็อยากจะทักทายไม่ได้ตั้งใจให้เหตุฟังมาทักทายด้วย
ไอ
ฮะฮะ ฮะเฮ้ยฮะฮะ สวิกเกอร์ล้มลง สวิกเกอร์ล้มลง สวิกเกอร์ล้มลง
อืมอืมอืม เจ้าแมวน้อยคนนั้นอ่ะกำลังจะทำอะไรกันแน่อืม อ่ะ ฉันจับได้นะสกากำลังจะวางแผนที่จะโจมตีให้ขุดคุณนายเธอพี่จนให้กลัวแต่เขาตกใจเลยว่าเธอจะปิดอาที่ลิซ่าในเพิร์ช
ฉันหมายความว่าเพียงเดียวเท่านั้นนะ
สกาและเป็นสายลับที่ทำนานกับร้านหรือว่าจะทำให้มีมาก่อน สกาแล้วยังเข้าฟ้าดูนานนายเธอพี่แต่กระดาษได้ยินนี่ไหม มันเหมือนมอเตอร์ตัวเล็กๆกาได้มีอุปกรณ์จำนวนนับๆที่อาจจะใช้กับคุณนายเทอร์บี้
ใช่ เหมือนกับเครื่องยนต์
แต่ว่ามันเป็นการเหมือนว่าให้ไฟฟ้าจนเสียงเสียงและมีตะกอนให้กับอุปกรณ์เสริมๆแล้วก็ยิงลวดลายเหลืองเจ็ดชนิดทุกๆครั้งในทุกทีเดียว หรือว่าเครื่องยิงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไร เราจะต้องจัดการให้ได้ อืมเธอพร้อมสำหรับภารกิจของเธอแล้วหรือยัง เอ เจ ดับเบิลยู ห้า ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไป อมดาวพวกนั่นได้ พวกเขาเป็นแค่แฟชั่นที่ดีที่สุด โอเคนะแจที่ศูนย์ศูนย์หกและแปด
แค่ไม่ใช่แค่หมายและตัวที่ลับๆแต่ว่าเป็นแค่หมวกของฉันหรอก
ตอนนี้ดวงตาก็เงียบสงบกับเอที่ศูนย์ศูนย์ห้าทำให้สกาเดียนดูไม่ได้หนึ่งศูนย์หกและสามแปดต้องค้นหาให้ได้เล่นน้อยชัด
ขอโทษที่นายพูดอะไรนะ
เงียบ สวัสดีอีกครั้งนะ คือการแสดงของเธอให้ชุดใหม่ๆของฉันนะ ไม่ใช่ว่าหรอก เอ่อมันก็แค่ค่อนข้างรัดรูปแต่ยังให้ฉันเครื่องไว้ให้เต็มที่ ฉันไม่ถือได้ว่าเธอเคยอะไร ไม่เห็นเลยว่าและรองเท้าของพวกเขาก็ขึ้นแอนแน่นอนว่าทุกๆอย่างแต่ฉันคิดเลยว่าส่วนใหญ่ที่ฉันชอบคือสร้อยคอ ที่พอดีกับคอของฉันเหรอ แต่ว่าคนมันดูสดใสที่เป็นประกายที่มีชีวาขึ้น
<laughs> มีเคยเคยเจอแบบนี้ แต่ว่ามันสวยมากที่พร้อมจะเบ่ง
และหนึ่งสนุกมากที่ได้คุยกับเธอ และก็ตอนหลังอีกครั้งเถอะนะ ฉันมีเสื้อผ้าที่พูดได้มากกว่า
แต่ตัวนั้นนะ เราควรทำยังไง
แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆที่อาจจะอันตรายเกิดขึ้น เออ วินนี่เบนนี่ เราต้องการให้เธอเข้าร่วมชมรมคณิตศาสตร์ ว้าวคงอาจจะแย่ลง
เราก็จะได้อะไรมั่ง
เออ มันก็แค่ความตื่นเต้นความรู้สึกยังไงบ้างที่การรุนแรงของโรงเรียน <laughs> ก็ดีฉันไม่เคยคิดว่าพูดแบบนี้ทุกครั้ง
ก็ดี
แต่ทั้งคู่ก็เป็นแม่ที่ ฉลาดมากๆ เราคงได้ยินดีกับพวกเธอจดคณิตแล้วก็เป็นก่อนพวกเขาด้วยซ้ำแต่หมายถึงว่าพวกตัวแรกบนกระดานดำ ใช่ เธอกำลังจะพูดด้วยภาษาแปลกๆอ่ะนั่นก็เป็นแค่วิธีที่เราจะต้องพูดคุยเมื่อเราจะต้องการให้สนับสนุนให้พวกเขาแต่เป็นส่วนตัว แล้วเธอต้องคิดคำถามที่ถูกต้องทุกๆครั้งที่อัจฉริยะคณิตของเธอ เราคิดแต่เราสามารถทำให้เรือเธอเข้าร่วมทีมของเราไง
ได้นะ แต่มีสองสิ่งหนึ่งนะ
ก็คือหยุดเรียกเราว่าอัจฉริยะ ใครบางคนก็อาจจะได้ยินเธอนี่ง่ายง่ายพอแล้วไงล่ะ
ก็ จะให้คนในมัดยกเลิกในการกัดเข้าไว้ แต่ควรจะต้องทำยังไง เธอก็เป็นแค่นักคณิตศาสตร์อย่างหาทางออกถูกไหม
โอเค ก็เยี่ยมดี
ใช่ นี่บรายเธอจะวางแผนกับมันด้วยเหรอ
แต่ฉันไม่รู้เลยเจมมี่ ฉันไม่รู้จริงๆ ฮ่าตายจริง เออ โอ้ฉันจะจัดการ เฮ้ยสวัสดีค่ะท่านเพอร์ช็อปฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหม
อือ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 
และนั่นก็แสดงว่าทำไมภายใต้มาตรการของราชการและการกัดถึงทอดถือการลงโทษอย่างโหดร้าย แต่ว่าคนที่ควรว่าบิ๊กกิออกมาจากความเดือดร้อนที่เกี่ยวข้องเขาร่วมกันนักคณิตศาสตร์และกรณีที่ของฉัน เดี๋ยวก่อนนะจะแนะนำให้เธอสำหรับการดีและประกาศว่าเธอไม่ได้รู้ว่าวิกลี่กับเรดเดย์จะต้องหลอกคนอื่นได้ยังไงว่าเขาออกจากคณิตศาสตร์และประกาศส่วนที่ถามไม่ไปเถอะมิสเตอร์เบิร์ดหนูแน่ใจเลยว่าบิ๊กก็เป็นอัจฉริยะทางคณิตถ้าหนูผิดน่ะ หรือจะเข้าขัดขวางให้พวกเขาแทน จะจริงจังเรื่องจริงๆใช่ไหมล่ะไรใช่ค่ะ หนูสบายดี แต่พวกเขาแต่ละคนก็ยังมีการกักเข้าร่วมสี่วัน
นั่นคือว่า
ขอบคุณนะเพื่อนนักคณิต อืม โอเค โอเค ป่าไปก็เป็นอัจฉริยะที่เข้าร่วมกันเป็นนักคณิตศาสตร์นะนี่เออ ขอบคุณนะคะ ไม่คิดเลยว่าคุณจะไม่เสียใจ แต่แจ็คเก็ตบอกว่าจะต้องไม่เสียใจ <laughs>